อ่ะครับก็มาต่อกันที่วิดีโออีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมก็จะมาพูด ต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือในส่วนของตัว Shell นะครับ Shell ซึ่ง ตัว Shell นะครับผมก็คือผนัง นะครับผนังบางโปรแกรมเนี่ยจะเรียกเป็นพารามิเตอร์นะครับตัว Shell เนี่ยก็จะอยู่ในหน้า ถัดมาจากตัว Quality นะครับ Quality ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับผนังนะครับ ผนังก็จะมีผนังด้านข้างนะครับ ผนังด้านบน ผนังด้านล่าง นะครับผม ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอ ไปเอาตัวอย่างโมเดลเข้ามาก่อนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ กด import แล้วก็เลือกไฟล์นะครับ ครั้งนี้ผมขอเป็น โมเดลตัว นี้แล้วกันนะครับ กด Open นะครับ โหลดโมเดลมาเป็นรูปเรือนะครับ เป็นรูปเรือ เราก็ลองหมุนดูนะครับ ทีนี้ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมขอสไลด์เลยแล้วกัน ผมยังไม่อธิบาย เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัว Simulation กันนะครับ มันจะอธิบายง่ายกว่านะครับ ก็เดี๋ยวรอมันสไลด์เสร็จก่อนนะครับ พอสไลด์เสร็จเราก็แค่เปลี่ยนไปหน้า Preview เหมือนเดิม รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ใช้เวลาพิมพ์ 6 ชั่วโมง 36 นาที ใช้เส้น 49 กรัมนะครับ หรือว่าความยาวเส้นเนี่ย 16.56 เมตรผมบอกนิดนึงนะ ส่วนใหญ่เส้นนะครับที่เขาขายกันเนี่ยนะครับ จะขาย 1,000 กรัมนะครับ หรือว่า 1 กิโลเนี่ย ส่วนความยาวนะครับ ก็จะประมาณ 330 เมตรนะครับ 330 เมตร อันนี้ก็เดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครซื้อเส้นที่มันต่ำกว่า 1,000 กรัม อย่าง 750 กรัม มันก็ความยาวก็สั้นลงนะครับ ตามปกติ นะครับผมทีนี้ ไปที่ Preview นะครับ ไปที่ Preview เรามาดูในส่วนของ Preview กันนะครับ ทีนี้ใน Preview เนี่ยเดี๋ยว ผมขอเปิด Simulation ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ใครให้อยู่ตรง line type นี้นะครับ ให้ line type ปิดเส้น Travel ไปก่อนนะครับ ปิดเส้น Travel ไว้ก่อน มันจะได้ดูสะอาดตานิดนึงนะครับ ใครยังไม่รู้ว่าแต่ละตัวคืออะไรเนี่ย สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอที่ผมเคย สอนก่อนหน้านี้ได้นะครับ ในส่วนของพวก color scheme นะครับ ในหน้า simulation เนี่ยว่ามันสามารถดูอะไรได้บ้างนะครับทีนี้ ผมขอเลื่อนลงมาดูก่อนนะครับ ในส่วนแรกเลยนะครับ ทีนี้ผมจะเข้าเรื่องละนะครับผม ถ้าเราดู line type นะครับ ก็จะมีคำว่า shell เนี่ย shell นี่คือผนังด้านนอกนะครับ สีแดงนะครับก็คือตรงไหนเอ่ยนะครับ ก็คือเส้นสีนอกสุดเลยคือสีแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี inner wall นะครับ inner wall คือสีเขียวนะครับ สีเขียวถ้ามีกี่เส้นมี 2 เส้น ถ้าเรามาซูมกันเข้าไปดูเนี่ยมีทั้งหมดโมเดลตัวนี้มีทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันนะครับ มีเส้นสีแดงกับเส้นสีเขียว 2 เส้นต่อกันนะครับ ตรงนี้คือ shell นะครับ หรือว่าผนังนะครับ ทีนี้เรามากำหนดค่ากันนะครับ wall thickness ตัวนี้นะครับ ก็คือความหนาของผนัง นะครับ ความหนาของผนัง ทีนี้มันจะมีส่วนของ wall line count ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น subset ของตัวนี้ นะครับ wall line count เนี่ยเป็น subset ของตัว wall thickness ฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนค่านะครับ เปลี่ยนค่าบนนะครับอันนี้หน่วยเป็นมิลนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นจำนวนรอบหรือจำนวนชั้นของผนังที่เราต้องการพิมพ์นะครับ อย่างเช่นผมต้องการให้งานนี้มันหนา 1.5 มิลนะครับ ใส่ 1.5 นะครับ ตัวโปรแกรมมันจะ compensate ตัวนี้ให้เองก็คือมันอัตโนมัติเลยนะครับ มันก็คือปรับให้เองเลยว่าตัวนี้ต้องเป็นผนัง 4 รอบนะครับ ถ้าเราสไลด์กันใหม่นะครับ เรามาลองสไลด์ใหม่ มันจะเป็นผนัง 4 ชั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนตัวล่างตัวบนจะไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวบนจะโดนล็อกไปเลยนะครับ ก็คือมันจะแก้ไม่ได้เลย ก็คือเราเลือกเอาว่าเราจะเปลี่ยน กำหนดเป็นความหนา หรือกำหนดเป็นจำนวนชั้นหรือจำนวนรอบนะครับอันนี้ผมใส่4เราก็มารับดูครับเห็นไหมเส้นสีแดง 1 เส้น แล้วก็ inner wall อีก 3 เส้นนะครับ ตัวนี้คือความหนาของ ชิ้นงานนะครับเราสามารถกำหนดได้ยิ่งหนายิ่งแข็งแรงนะครับ ยิ่งหนายิ่งแข็งแรง นะครับ เอาใหม่นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่ละ ทีนี้ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสัก 10 ผมไม่รู้หรอกว่ามันกี่มิลลิเมตร แต่ผมแบบอยากให้มันหนาสัก 10 ชั้นหรือ 10 รอบนะครับ สังเกตนิดนึงพอผมกด 10 ปุ๊บ ตัวนี้จะถูกล็อกไปเลยนะครับ ก็คือ มันก็จะไม่ให้แก้ มันจะมาแก้ตัวล่างตัวเดียวนะครับเรากดสไลด์ ผนังมันก็จะถูกพิมพ์เพิ่มขึ้นไปนะครับ ให้ครบ 10 รอบนะครับ อันนี้คือผนังด้านข้างนะครับ ผนังด้านข้างนะครับ เราเรียกว่า wall นะครับ wall ก็เดี๋ยวพอมันทำโค้ดเสร็จเนี่ย เราก็จะเห็นนะครับว่า ผนังเนี่ยมันมีจำนวนทั้งหมด 10 ชั้นนะครับ นะครับ ก็จะมี 10 ชั้น ก็ลองนับไปครับ ก็คืออย่าลืมนะครับ ยิ่งหนายิ่งแข็งแรง แต่เวลาที่ใช้พิมพ์ก็นานขึ้นเห็นไหมอันนี้ 6 ชั่วโมง 48 นาที ก่อนหน้านี้มัน 6 ชั่วโมง 30 กว่านาทีนะครับผม เส้นพลาสติกก็ต้องใช้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าอยากกลับไปค่า default หรือว่าค่าจากโปรแกรมมาก็กดเครื่องหมาย reset ตัวนี้ก็ได้นะครับ reset ไปเลยทั้ง 2 ตัวนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าอยากใส่ความหนานะครับ อยากใส่ความหนา สูตรในการใส่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือเอาขนาดรูหัวฉีดนะครับ ขนาดรูหัวฉีดนะครับ คูณด้วยจำนวนรอบที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมต้องการ 5 รอบนะครับ มันก็คือเอา 0.4 ไปคูณ 5 ตรงนี้ก็จะได้ 2 มิลก็คือใส่ 2 นะครับ เห็นไหมพอเราใส่ 2 ปุ๊บ ตรงนี้มันก็คำนวณให้เองเลยว่าคือ 5 5 5 รอบนะครับ อันนี้ก็คือแล้วแต่เรานะ เราจะใส่ เรานึกอะไรออกแล้วก็ใส่อันนั้นไปก่อน นึกความหนาออกก็ใส่ความหนานะครับ หรือว่านึกเป็นจำนวนชั้นให้มันพิมพ์ติดกันออกก็ใส่ตัวนี้ไปก็ได้ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นตัวจำนวนชั้นนะ ผมจะไม่นั่งคิดเรื่องความหนาเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็น top and bottom thickness นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงผนังด้านข้างนะครับ อันนี้เรามาพูดถึงผนังด้านบนกับด้านล่างนะครับ ซึ่งเป็นผนังที่อยู่ข้างนอกนะครับ ทีนี้เนี่ยมันกำหนดไว้ว่าหนา 0.8 มิลนะครับอย่าลืมนะครับ เห็นไหมว่าอันนี้เป็น subset ของไอตัวบนนะครับ มันแบ่งเป็น top กับ bottom แล้วก็ top layer กับ bottom layer เหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเราจะใส่เป็นจำนวนชั้น หรือจะใส่ความหนาก็ได้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวเดียวมันเปลี่ยนทั้งหมดเลยทั้ง top แล้วก็ bottom นะครับ แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนตัวล่างเนี่ยก็คือตัวใครตัวมัน ผมสามารถตั้งได้ว่าเฮ้ยอยากให้ข้างบนเนี่ยหนากว่าข้างล่าง ก็ได้ หรืออยากจะให้ข้างล่างหนากว่าข้างบนก็ได้ ก็มาใส่ในช่องนี้เอานะครับ แต่ถ้าเราใส่ช่องบนนี้เลยนะครับ top กับ bottom เนี่ยก็คือขอให้ข้างบนและข้างล่างเนี่ยมันหนาเท่ากันนะครับหนาเท่ากัน ทีนี้นี่ไอตัวความหนานี่เราดูตรงไหนนะครับ ก็คือชั้นที่มันเป็นชั้นอยู่ที่อยู่ด้านบนสุด หรือว่าชั้นที่มันต้องปิดผิวด้านบนนะครับ กับชั้นที่อยู่ล่างสุดนะครับไอชั้นที่อยู่ล่างสุดเนี่ยง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ ก็คือไอฐานที่ก็คืองานที่มันติดกับฐานพิมพ์นั่นแหละนะครับ อันนั้นคือชั้นที่อยู่ล่างสุด นะครับเรามาดู preview กันอีกทีหนึ่ง นะครับ เราไปดูล่างสุดเลยนะครับ ล่างสุด นะครับ อันนี้คือผนังด้านล่างนะครับ ก็คือเส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือเส้น solid infill นะครับ อันนี้มันตีทั้งหมด4ชั้นนะครับ4ชั้น bottom เราดู bottom ก่อนนะ bottom 4นะครับ ในนี้เราอยู่ที่ layer ที่1นะครับ layer ที่ 1 แล้วก็เลื่อนไปครับ 1 2 3 4 นะครับ พอขึ้นชั้นที่5เนี่ยจะเป็น infill ละ จะเป็นโครงสร้างด้านในละ เห็นไหมครับ นี้เราก็กดขึ้นไปเรื่อยๆครับ ดูไปเรื่อยๆ มันก็จะกลายเป็น ต่อไปเนี่ยจะเป็นชั้นด้านบนละ นะครับ ถ้าเราไล่ขึ้นไปดูเรื่อยๆเนี่ยก็จะเป็นชั้นด้านบน ก็คือปิดผิวด้านบน มันก็จะปิดทั้งหมด 4 ชั้นนะหนึ่งลองเดี๋ยวเลยนะครับ อันนี้ยัง infill อยู่นะครับ ผมกด1 2 3 4 มันก็จะขึ้นอันอื่นละ เป็น layer อื่นละนะครับ อันนี้คือ top กับ bottom เราสามารถตั้งแยกได้นะครับ หรือว่าเราจะใส่ความหนาก็ได้นะครับ ซึ่งความหนาตรงนี้มันมาจากตัวความละเอียดหรือ quality ที่เราใช้ อย่างเช่นตัวนี้ผมใช้ เราต้องย้อนกลับมาดูที่ quality นะครับ เราใช้ layer height 0.2 นะครับ 0.2 คูณ 4 ก็เท่ากับความหนา 0.8 นั่นเองนะครับผมถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าผมใส่ตรงนี้เป็น 1 มันก็เอา1ไปคูณ 4 ตรงนี้ก็จะเป็น4นะครับ หลักการมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คืออันเนี้ยแล้วแต่ว่าเราสะดวกที่จะใส่ ในส่วนไหนนะครับ ผมก็ยังแนะนำว่าใส่เป็นจำนวนชั้นเนี่ยมันง่ายกว่านะครับ ไม่ต้องคำนวณเป็นความหนานะครับ นอกจากว่า เรามีแบบวิศวกรรมที่เขาแบบไปกำหนดเลยว่าความหนาเท่านี้มันต้องคืออยากได้ความหนาเท่านี้นะครับ เราก็ใส่ความหนาไปก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัว top กับ bottom layer นะครับ อ่ะครับ อันต่อไปนะครับ optimize wall printing order นะครับ คืออะไร อันนี้คือให้โปรแกรมมัน optimize ให้ว่า เวลาที่มันเดิน wall หรือว่าเดินไอตัวผนังเนี่ย ให้มันเหมือนกับทำ sequence การเดินให้มันได้แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุด ให้มันเร็วที่สุดนะครับ เราเปิดติ๊กเอาไว้เนี่ย มันก็ช่วยให้งานพิมพ์เนี่ยมันอาจจะเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาหัวพิมพ์มันเดินเนี่ยเราจะดูได้จากไหนครับ ดูได้จากเส้น travel นะครับ เราไปเปิด travel ก็คือเส้นที่มันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยมันอาจจะเรียงเป็นออเดอร์นะครับ ก็คือเรียงตามลำดับ อย่างเช่น ตัวนี้อาจจะใกล้กับตัวนี้ มันก็จะวิ่งมาก่อนพิมพ์ตรงไหนเสร็จปุ๊บเราดูอย่างนี้ก็ได้นะครับ กดเครื่องหมาย play เนี่ย เดี๋ยวหัวพิมพ์มันจะลากให้ดู พอมันพิมพ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บมันวิ่งไปไหนเนี่ยแล้วก็ดูครับ มันก็จะเรียงตามลำดับแบบ ใกล้ไกลให้โดยอัตโนมัตินะครับผม อันนี้ก็ลองไปลองเล่นดูก็ได้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ติ๊กถูกกับไม่เอานะครับ ส่วนต่อไปนะครับ fill gap between wall นะครับ ตัวนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือในส่วนบางทีเนี่ยเราพิมพ์งานอยู่เนี่ยจะมีส่วนที่แบบเป็นชิ้นงานที่มันแบบบางๆ อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ ผมเอา travel ออกก่อนนะครับ ในส่วนตรงเนี้ยนะครับ ผิวตรงเนี้ย นะครับ หรือว่าร่องบางๆร่องเล็กๆอ่ะเวลามันปิดเนี่ยมันปิดไม่เต็ม นะครับ อันนี้น่าจะเห็นง่าย เดี๋ยวดูข้างบนดีกว่า เดี๋ยวผมขอซูมออกก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมขอขยับงานนิดนึงนะครับ โอเค นะครับ ผมขอไล่ดูสังเกตนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมไม่ดูตรงที่เมาส์ผมชี้นะ ตรงนี้เห็นเส้นสีเหลืองไหมครับ ผมเปลี่ยนก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็น nowhere ก่อนนะครับ มันมีให้เลือก2 option นะครับ nowhere กับ everywhere นะครับ ผมเลือกเป็น nowhere ก่อนนะครับ เสร็จแล้วผมสไลด์ดูนะครับ อันนี้จะให้ดูนิดนึงนะครับ คำว่า fill gap between wall หมายความว่าตรงไหนที่มันแบบพิมพ์มาแล้วเนี่ย มันมีช่องว่าง ที่อยู่แบบบางมากเนี่ยนะครับ ให้ใส่ ให้ฉีดเส้นเนี่ยเข้าไปเติม เพื่อให้ตรงนี้มันเป็นให้มันเต็มไปเลย ให้มันตันไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ nowhere นะ สังเกตเห็นไหมเส้นตรงนี้ไม่มี เห็นไหมเส้นสีเหลืองตรงนี้หายไปเลย นะครับ มันจะเป็นช่องว่างอยู่ในนี้นะครับ เป็นช่องว่างอยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันเหมาะกับพวกงานที่มันบางๆนะครับ ควรจะเปิดเอาไว้นะครับ ควรจะเปิดเอาไว้เป็น everywhere อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยทำพวก cookie cutter นะครับ cookie cutter เนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นลายเส้น พอมันเป็นลายเส้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่เปิด option นี้เนี่ย มันจะเป็นรู เวลาเราแบบไปกดลงบนแป้งหรือกดอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับแป้งเนี่ยมันจะเข้าไปในร่อง พอมันเข้าไปในร่องเนี่ยมันก็ ถ้าเราล้างไม่สะอาดหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็เกิดเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการนะไอ้พวก cookie cutter เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่เอาตัวแม่พิมพ์ที่เราพิมพ์จาก 3D printer เนี่ยไปกดตรงๆหรอก มันจะมีวิธีการอย่างเช่นอาจจะเป็นพลาสติก คั่นเอาไว้ก่อน หรือว่าเป็น wrapping เป็นพลาสติก wrapping นะครับ วางบนแป้งแล้วค่อยเอาตัวนี้กดก็ได้ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมัน แต่เราควรจะนะครับเติมเต็มพวกแบบช่องว่างเนี่ยให้มันแบบพิมพ์ให้มันทึบไปเลย หรือพิมพ์ให้มันตันไปเลยนะครับ เห็นไหมคือนี่ผมเปิดเป็น everywhere นะครับพอเปิดเป็น everywhere ปุ๊บเนี่ยมันจะเติมเส้นให้เห็นไหมเส้นสีเหลืองพวกนี้นะครับ มันก็เติมเต็มให้ เวลาพิมพ์งานมาตรงส่วนนี้มันก็จะเต็มไปเลยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางคนบอกเฮ้ยมันก็ไม่เห็นหรอกเพราะเดี๋ยวมันก็ต้องพิมพ์ต่อไปเรื่อยๆมันควรจะเต็มจนอันสุดท้าย แต่เผอิญมันไม่มี option นั้นให้เลือกนะครับ ว่าให้ใส่เต็มจนสุดท้ายอันสุดท้าย มันจะแบบให้ใส่ทุกอันเลยนะครับ ก็ ลองไปใช้ดูนะครับ ผมแนะนำให้เปิดไว้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ horizontal expansion นะครับ ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือ การขยาย นะครับ การขยายพวก ขนาดชิ้นงานในแนวแกน x y นะ ก็คือพวกรูนะครับ บางครั้งเนี่ยเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราพิมพ์งานเสร็จเนี่ยทำไม เราวัดงานเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันทำไมมันได้พอดีเลย แต่ทำไมข้างในเนี่ยมันดันเล็กกว่าเสมอ บางคนแบบทำรูแล้วเพื่อแบบไปสวมกับพวกแกนเหล็กหรือว่าไปประกอบเนี่ยทำไมประกอบไม่ลงเลยอะไรเงี้ยทั้งที่เราเขียนมาตรงนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นปกติของ 3D printer นะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับผม ที่ผมเคยใช้มานะครับ บางตัวอาจจะแบบ ใหญ่ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างนี้ อันนี้แต่มันคือมันแบบมันเป็นธรรมชาติของตัว 3D printer นะ นอกจากว่าจะมีแบบบางรุ่นที่เป็น Industrial เขาจะมีซอฟต์แวร์เขาจะคอยแบบ compensate ชดเชยให้อะไรอย่างนี้นะครับ แต่พวกปรินเตอร์แบบบ้านๆแบบพวกที่เราใช้กันอยู่เนี่ย เราต้องมาหาค่าเองนะครับ ทีนี้เนี่ย บางคนเนี่ยก็แก้โดยการวิธีการไปเผื่อในตัวโมเดลเลย ก็คือไปออกแบบโมเดลแล้วเผื่อรูในมาเลย เผื่อให้มันแบบเหมือนกับว่าให้มัน กว้างกว่าปกติ ใหญ่กว่าปกตินิดนึงนะครับ แต่ข้างนอกเนี่ยเท่าเดิมนะครับ แต่ทีนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันมี option ใน Cura เนี่ยมี option เราสามารถที่จะ ใส่เข้าไปได้นะครับ มันจะมีค่าบวกค่าลบนะครับ ค่าบวกค่าลบ อย่างที่เขาบอกว่าเห็นไหม positive value can compensate for too big hole นะครับ ก็คือถ้าใครพิมพ์มาแล้วรูใหญ่ก็ให้ใส่ค่าบวกไป อย่างเช่นผมไปบวกสัก 1 มิลอย่างเงี้ยมันก็ไปเผื่อทั้งหมดอะให้มันเล็กลงผมพูดง่ายๆเลย ก็คือให้รูมันเล็กลง ถ้าใส่ค่าลบพิมพ์มาเสร็จรูจะใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องไปลอง try out and error คือไปลองเล่นดูนะครับ ว่าเครื่องตัวเองเนี่ยมัน error เท่าไหร่นะครับ ก็คือมันเป็นค่าเผื่อสำหรับพวกแบบ คือมันมีทั้งค่าพลาสติกหดตัวนะ แล้วก็ การเดินของหัวพิมพ์ด้วยอะไรเงี้ย ค่า extrusion width ค่าอะไรต่างๆเนี้ยมันทำให้ตัวขนาดเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงได้นะครับ เวลาเราวัดมาเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวเนี้ยมา ช่วย compensate หรือว่าชดเชยค่าให้ โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ที่แบบเลยนะ แต่อันนี้ตัวเนี้ยเวลามันขยายเนี่ยมันขยายทั้งโมเดลทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่ได้แค่ขยายไปทั้งส่วน ไม่ใช่ขยายไปบางส่วนนะครับ มันจะขยายไปทั้งหมดเลยนะครับผม ถ้าไม่ใช้ก็ใส่ศูนย์นะครับ ใส่ศูนย์นะครับ เป็นค่า ปกติมาตรฐานมัน อันสุดท้ายนะครับ enable ironing นะครับ ironing เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่เหมือนกับ iron นี่ถ้าเป็นแปลกันตรงๆในภาษาไทยก็คือเตารีด นะครับ ironing คือเตารีด หมายความว่าเวลามันพิมพ์เนี่ยนะครับ มันจะพยายามทำให้เฉพาะผิวบนนะ มันพยายามจะรีดเส้นนะครับ หรือว่ารีดตรงนั้นเนี่ยให้เรียบเนียนนะครับผม ถ้าใครไม่รู้นะครับก็ลอง ตามลิงก์นะครับใน description เนี่ยเข้าไปดูคำอธิบายเพิ่มเติมของฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ผมบอกนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ดูวิดีโอตัวนี้ผ่านพวก YouTube Channel อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆอ่ะผมมีการอธิบาย คำสั่งหรือว่าค่าพารามิเตอร์ที่ผมอธิบายในวิดีโอนี้เนี่ยนะครับออกมาเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อที่จะให้แบบบางคนอ่ะแบบฟังแล้วมันตามไม่ทันนะครับ สามารถกลับไปอ่านได้นะครับ ซึ่งเป็นหน้าลิงก์ของทางร้านสำหรับเอาไว้support ให้ลูกค้านะครับผมไม่ใช่ลูกค้าก็ดูได้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับ เพื่อจะให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับ บางคนฟังไม่ทันนึกภาพไม่ออกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาวิดีโอเอาภาพมาแทรกตอนไหน ก็เลยใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับ ก็ใครสนใจก็กด ตัวลิงก์ด้านล่างนะครับ ที่เป็นอยู่ใน description ของวิดีโอเนี่ยเพื่อเข้าไปดูdetail ต่างๆของค่านะครับ มันจะมีรูปภาพบอกด้วยว่าเฮ้ยตัวนี้มันคืออะไรนะครับ พอเปิดกับปิดแล้วมันเป็นยังไงนะครับผมอย่างตัว ironing เนี่ยผมก็ ลองเข้าไปดูได้นะครับ ก็คือเปิดกับปิดแค่นั้นเอง ก็คือถ้าเปิดเนี่ยผมบอกเลยว่าเสียเวลาพิมพ์มากขึ้นนะครับ จะใช้เวลาพิมพ์นานขึ้น แล้วมันจะสวยเฉพาะแค่ผิวด้านบน และมันจะเหมาะกับงานที่เป็นทรงเขาเรียกว่าทรงที่แบบมีหน้าเปิดกว้างๆอย่างเช่นพวกกล่องนะครับ ไม่เหมาะพวกงานตัวละคร งานพวกหุ่นยนต์ งานโมเดลอะไรพวกแบบตัวละครพวกนี้ไม่เหมาะเลยนะครับ มันเหมาะพวกงานป้ายชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องการให้ผิวมันเรียบ ผิวที่โชว์ด้านบนมันเรียบนะครับ ก็ให้เปิดฟีเจอร์นี้ไว้นะครับ ซึ่งหลักการมันก็แค่ฉีดเส้นพลาสติกออกมาแบบ เล็กๆ บางๆ แต่ชิดกับตัว ชิดกับตัวงานเลยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวงานนั้นมันเหมือนกับ มันเรียบนะครับ ไม่เป็นรอยนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับในส่วนของตัวการตั้งค่า Shell เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอตัวต่อไปในเรื่องของการตั้งค่าตัวอื่นๆกันบ้างนะครับ ว่า ในโปรแกรม Cura มันสามารถทำอะไรได้อีกนะครับผม อันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ